และนี่คือช่วงสุขใจ check up นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับขอมา check up ร่างกายตัวเองหน่อยละกันเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นกีฬาค่อนข้างที่จะหักโหมและก็ทุ่มเทมากๆนะครับหลายต่อหลายครั้งมักจะได้ยินเสียงลั่นจากกระดูกนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับจากหัวเข่าเนี่ยแหละก็เลยรู้สึกแปลกๆไหนๆก็ไหนๆเนาะตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ข้อสะโพกและข้อเข่ากรุงเทพที่โรงพยาบาลกรุงเทพนั่นเองนะครับเดี๋ยวตามผมมาแล้วก็เข้าไป check up ร่างกายตัวเองกับคุณหมอเลยดีกว่าครับ คุณหมอสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ คุณหมอครับวันนี้มีเรื่องปรึกษาครับ
ครับ
ด้วยความที่เป็นคนที่ออกกำลังกายหักโหมทุ่มเทหรือว่าบ้าบิ่นก็ไม่รู้ครับ
ยินดีฮะ
<laughs> บางทีเนี่ยเรื่องของกระดูกเรื่องของข้อต่างๆผมเป็นคนชอบเตะฟุตบอลหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
เอาแต่ฟุตบอลครับ
แล้วมักจะเจอปัญหาแบบได้ยินเสียงแปลกๆจนกระทั่งแบบถึงขั้นอยู่บ้านอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยเดินขึ้นบันไดบ้าน
อืม
ก็ยังได้ยินเสียงป๊อกปักป๊อกปักอะไรอย่างเงี้ย
เสียงดังตอนขึ้นลงบันได
บ้างเป็น ใช่เป็นบางครั้ง
แล้วตอนที่วิ่งเล่นฟุตบอลเนี่ยมีเสียงดังไหมครับ
บ้างเป็นบางครั้งครับแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นแบบว่าเจ็บจนแบบต้องเปลี่ยนตัวออกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเสียงดัง
ใช่
กังวลแต่ไม่เจ็บ
ใช่ครับมันน่ากลัวไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วที่ว่าบ้าบินเนี่ยเคยมีบาดเจ็บของหัวเข่ารุนแรงอะไรไหมครับ
อา ก็อาจจะมีบวมมี
มีบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับถึเคย
มีบ้าง แต่ไม่ถึงกับว่าล้มจนเข่าบิดเอ็นฉีกขาดอะไรไม่เคย
อ๋อเอ็นขาดครับเอ็นร้อยหวายขาดเคยมาแล้วครับ
อ๋อไอ้รอยหวายขาดนะครับแต่ตัวเข่าเองไม่มีปัญหา
ใช่ครับ ยังครับไม่ถึงขนาดนั้นครับ
กังวลว่ามีเสียงดัง
ใช่ครับข้างขวาข้างเดียวใช่ครับกลัว
ข้างขวา นะครับ อย่างเช้านี้เนี่ยลุกจากที่นอนดังไหม
มีบ้างครับผมเวลาบิดตัวเวลาอะไรเงี้ยครับ
มีบ้าง ขึ้นลงบันไดก็มีดัง
ใช
หรือถ้าสมม่ติยืนอยู่นานๆแล้วเริ่มสตาร์ทใหม่ๆมันดังไหมครับ
อาอย่างงั้นนะครับบางทีอาจจะแบบว่าถึงขั้นแบบสะท้านนิดหนึ่งว่าจังหวะก้าวจังหวะอะไรเงี้ยครับผม
อย่างนั้นด้วยใช่ไหม แต่ช่วงนี้เนี่ยไม่มีเข่าบวม
ไม่มีครับไม่มี
โอเคก็เป็นเรื่องเสียงดังที่เป็นกังวลมากแต่ดังแต่ไม่เจ็บนะครับงั้นเดี๋ยวต้องขอให้ยืนให้เดินดูหน่อยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับผม
สิ่งที่เรามองเห็นจากเข่าอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ดูว่าเข่าโก่งไหมนะครับโก่งง่ายๆเนี่ยถ้าเราดูว่ามันมีเริ่มมีร่องเนี่ยแสดงว่ารูปร่างของเข่าอาจจะโก่งนิดนึง
ครับ ครับ โอ้แต่ผมพยายามชิดได้ครับ
ชิดได้นะ
ชิดได้ <laughs> พอบอกโก่งปุ๊บเข้าเองเลย
ทีนี้ชิดได้ ชิดได้เราก็วัดได้นะครับ
ครับผม
เราก็ใช้ตัววัดดูว่ามันโก่งไหม อันนี้ก็ดูลักษณะของหัวเข่าเนี่ย
ครับ
ก็ดูค่อนข้างดีนะครับหมายความว่าขาเข่าชิดกันดี
ครับ
ไม่โก่งเข้าโก่งออกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณเจไดลองเดินให้ดูหน่อยเดินทางด้านนี้เดินไปเดินมาช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ
ครับผม
แต่เดินเดินอย่างนี้ไม่ลั่นลั่นเฉพาะตอนขึ้นลงบันได
ใช่ครับเวลาที่เราก้าวแล้วเหมือนต้องใช้แรงในการ
ครับ
ยกตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับเนี่ย
หรือบางที เดินเดินอย่างนี้ก็อาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆ
แต่เข่าอ่อนเข่าทรุดหรือว่าล็อกไม่มี
เป็นบางครั้ง ยังครับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจดูหน่อยนะครับ
นี่ไง
ดังนี้เลยโอ้โหนี่ของจริงเลยดังลั่น
ลั่นทันทีเลยครับ
เปิร์กตรงนี้เนี่ยเป็นแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยคล้ายๆเอ็น
เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยครับ
มันหย่อนนิดหน่อยนะ
ครับ หย่อนนะ
ยังไงเดี๋ยวขอไปเอ็กซเรย์ดู
ครับผม
นะครับเพื่อดูว่าตัวข้อมันเป็นยังไงแนวของกระดูกเป็นยังไงบ้างจากภาพเอ็กซเรย์นะ
อ๋อ ครับผม ครับคุณหมอครับ
ก็เนี่ยเอ็กซเรย์มาแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อกี้เราถ่ายรูปเอ็กซเรย์ในท่ายืนอันนี้เป็นรูปถ่ายด้านหน้าตรงนี่ถ่ายด้านข้าง เพื่อจะได้ดูเปรียบเทียบกันระหว่างด้านตรงด้านข้างนะครับนี่ตอนที่ถ่ายในท่ายืนเนี่ยเพื่อที่ว่าตอนที่เราลงน้ำหนักในตอนที่เราใช้งานจริงเนี่ยเข่าเป็นยังไง
ครับ อ๋อ
แต่เท่าที่ดูนะครับก็คือว่าตัวข้อเนี่ยดูตรงดีนะครับผิวข้อเรียบดีนะฮะทั้งทางด้านหน้าด้านข้างนะครับลูกสะบ้าก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าดูจากเอ็กซเรย์ถือว่าปกติแต่ว่าการที่เราตรวจร่างกาย
ครับ
จากเรื่องประวัติที่ว่ามีเสียงดังแล้วเมื่อกี้ก็มีเสียงดังในระหว่างตรวจด้วยเนี่ย
ครับผม ใช่ดังป๊อกเฉยเลย
สิ่งหนึ่งที่เราพบก็คือว่าตัวเอ็นมันหย่อนนิดหนึ่งนะครับในหัวเข่าเราเนี่ยหัวเข่าเรามันจะมีเอ็นอันนึงเขาเรียกเอ็นไขว้
อืม ครับ
เอ็นไขว้ซึ่งเป็นตัวที่ให้ความแข็งแรงของหัวเข่า
เอ็นไขว้คืออันตรงกลางเนี่ยเหรอครับคุณหมอ
อยู่ตรงกลางมันจะเป็น2เส้นไขว้กันอยู่นะในทีนี้เข่าของคุณเจไดเนี่ยถ้าเวลาที่เราดึงไปข้างหน้าเนี่ยมันยืดมาข้างหน้าได้นิดหนึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ
อ๋อ
ในคนที่เล่นกีฬาเยอะๆเนี่ยเอ็นมันจะยืดนิดหน่อยนะครับ
ครับ อืม
นั้นทำให้เวลาบางครั้งเนี่ยพอเอ็นมันอยู่ในท่ายืดแล้วเราเปลี่ยนท่าปุ๊บมันเกิดเสียงดังขึ้นมา
ครับ อืม
เสียงดังดังในหัวเข่านี้เนี่ยในคนวัยขนาดนี้เล่นกีฬาแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากเป็นพวกเอ็นอาจจะมีเอ็นสะดุดกึกกึกหรือว่าอาจจะมีเอ็นกล้ามเนื้อ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเกิดการคลายตัวหรือการตึงตัวในขณะที่เรามีการขยับตัวพวกนี้ไม่อันตราย
ครับ ถือว่า อ๋อแต่ผิดปกติไหมครับคุณหมอ
ไม่ผิดปกติครับแต่เพราะว่าไม่เจ็บแต่ถ้าดังแล้วเจ็บดังแล้วเจ็บบ่งบอกว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีการฉีกขาด
ไม่ผิดปกติ อืม
อาจจะมีการหลวมมากเกินจุดที่ร่างกายจะรับได้แล้วมันก็มีการเจ็บขึ้นมาหรือมีการอักเสบร่วมด้วย
ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าหลวมนิดหน่อยมีเสียงดังไม่เจ็บ
อา
อันนี้เพียงแต่บอกว่าตรงนี้เข่ามีปัญหานิดนึง
เป็นสัญญาณเตือนอะไรเงี้ยฮะ
เป็นสัญญาณเตือนว่าต้องระวังนะครับเช่นเราจะเล่นกีฬาหนักๆคงไม่ได้พวกวิ่งพวกกระโดดเนี่ยต้องระวังนะครับหรือถ้า
ครับ ครับ
extreme ต่างๆงอเข่าเยอะๆขัดสมาธิพับเพียบยองๆ
ครับ ครับ
ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ
อืม
ถ้าในผู้ชายมันก็เท่าไหร่ถ้าในผู้หญิงใส่ส้นสูงส้นสูงก็ยิ่งมีตัวที่ทำให้เอ็นเนี่ยตึงมากขึ้นพอใส่ส้นสูงปุ๊บเข่ามันจะตึงรั้งเพื่อให้ตัวมันไม่ล้มไปข้างหน้านะครับเสียงดังตรงนี้เนี่ยเป็นเสียงดังซึ่งไม่อันตราย
กดนะครับ อืม อ๋อ ครับ ครับ อ๋อแล้วในอนาคตข้างหน้าอย่างเงี้ยเราต้องมีการเตรียมตัวอะไรยังไงไหมครับว่าเฮ้ยถ้าเสียงดังอย่างงี้ต่อไปในอีกระยะเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นมาไหม
นะครับ คือถ้าเสียงดังเราตรวจแล้วว่าเจอว่ามันเข่าหลวมนิดหน่อยงั้นเราควรจะต้องป้องกันเพราะว่าการที่เข่าหลวมเนี่ยบางทีมันการที่เข่ามีการงอเหยียดเนี่ยมันเป็นการถลายมันเป็นการถลายปุ๊บมันจะเริ่มสึก
ครับ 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 อืม อ๋อมันจะเป็นแบบนี้เหรอครับ
มันจะสึกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกบริหารกล้ามเนื้อรอบเข่าให้แข็งแรงการเดิน
ครับ
เร็วการปั่นจักรยานการเดินพวก
ครับ ครับ
cross training ที่เป็นตัวโยกเนี่ยที่เดินเป็นวงรีพวกนี้ก็ดีนะครับ
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าในการเดินเนี่ยเราเดินหน้าอย่างเดียวจริงๆแล้วการเดินวงรีเนี่ยเดินถอยหลังด้วย
ครับ ถอยหลัง
ก็จะเพิ่มกล้ามเนื้อทางด้านหลังให้แข็งแรงนะครับหรือการที่เข้าไปในยิมพวกเตะขาอีกการหนึ่งที่ดีคือเรื่องของว่ายน้ำครับ
อ๋อครับ คุณหมอครับสรุปว่าอาการของผมตอนนี้เนี่ยยังเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเสียงดังเนี่ย
ครับ
ไม่น่าเป็นห่วงคือเสียงดังเนี่ยมันมีดังหลายแบบถ้าดังอยู่ๆดังลั่นป๊อปขึ้นมาเขาเรียก pop up sound
อา ครับ
หรือว่าแก๊กนิดหน่อยเนี่ยนะครับแล้วไม่เจ็บ
อา ครับ
อันนี้สำคัญแล้วไม่เจ็บไม่มีอาการอักเสบอันนี้ไม่น่าห่วงนะครับแต่ถ้าเสียงดังแบบกรึบกรับกรึบกรับเหมือนเอากระดาษทรายมาถูกัน
ครับ ครับ อา
นะครับเสียงดังดังตลอดเวลาหลายๆครั้งต่อเนื่องกันอันนั้นเนี่ยบ่งบอกว่าผิวข้ออาจจะไม่เรียบหรือมีการสึกขึ้นมานะครับหรือมีน้ำในข้อเยอะแล้วทำให้มันเดินแล้วมีเสียงดังตลอดเวลางั้นพวกนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมเช่นบางคนนอกจากเอ็กซเรย์แล้วเราก็ตรวจด้วยเครื่องของเรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า MRI ก็ช่วยได้เพื่อจะบ่งบอกพยาธิสภาพภายในแต่ถ้ากรณีนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงแต่ต้องมีการปฏิบัติตัวที่ต้องระวังนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อื ม ครับ ครับครับผม
ระวังว่าเอ็นเริ่มหย่อนนิดหน่อยนะครับแล้วมันมีบางท่าบางทางที่เสียงดัง
ครับ ครับ
พยายามอย่าไปทำให้มันดัง
อืม
อันดังนี่เกิดจากการลั่นของพวกเอ็นที่มันตึงนิดหน่อยนะครับหรือว่าในบางท่าที่เราเปลี่ยนท่า
อืม ครับ
หรือเอ็นที่มันอยู่ในจังหวะที่หย่อนแล้วเรามีการขยับมันก็จะดังได้นั่นก็ไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าคอยออกกำลังกาย
ครับ ครับยืดเส้นโยคะ
บริหารกล้ามเนื้อให้แข็งแรง
อา ครับผม
นะครับโยคะถ้าสุดๆเราบอกแล้วว่าอย่าทำอย่าทำนะครับ
อ๋อครับโอเคครับอย่างงั้นก็ค่อยโล่งใจหน่อยครับคุณหมอครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยคร
ครับสวัสดีคัรับ
บยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม อาการเข่าลั่นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะหากคุณผู้ชมมีเสียงเกิดขึ้นที่เข่า และไม่มีอาการเจ็บร่วมด้วย ก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงค่ะ แต่หากมีอาการเจ็บเกิดขึ้นพร้อมกับมีเสียงที่เข่า สัญญาณนี้เป็นอาการที่เราควรต้องระวัง และรีบเข้ามาพบคุณหมอกันนะคะ เพื่อจะได้ทราบถึงปัญหาและสาเหตุของอาการเหล่านั้น และหลังจากที่พี่เจไดได้เข้ารับการ check up เข่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่เขาก็แอบกระซิบมาค่ะว่า หมดกังวลและสบายใจขึ้นแล้วล่ะค่ะ
สุขใจปลดล็อกกับดร.สุขใจมาแล้วครับ รู้หรือไม่การที่เราหักนิ้วบ่อยๆ ข้อสามารถใหญ่ขึ้นได้ คนที่มีนิสัยชอบหักนิ้ว ยิ่งทำตั้งแต่ตอนอายุน้อยมากเท่าไหร่ ก็จะมีโอกาสที่ข้อกระดูกโปนโตมากกว่าผู้ที่เริ่มหักนิ้วเมื่ออายุมาก เนื่องจากกระดูกและข้อในเด็กยังมีการเจริญเติบโตอยู่ การได้รับบาดเจ็บหรือถูกแรงกระทำบ่อยๆ จะเป็นการกระตุ้นให้มีการเจริญเติบโตของกระดูกในทิศทางที่ผิด คือโปนโตออกรอบๆ การที่คนบางคนหักนิ้ว แล้วไม่ได้มีข้อโปนโตนั้น ถือว่าโชคดี เพราะข้อจะโปนโตหรือไม่ขึ้นอยู่กับความรุนแรง ความบ่อยของการหัก และอายุที่เริ่มมีนิสัยชอบหักนิ้วด้วยครับ
ถ้างออย่างนี้ก็ เจ็บนิดหน่อยเนาะ
ครับผม
ที่อย่างนี้ก็เจ็บนะ เจ็บเข่า
ครับ
ไม่สามารถออกกำลังกายได้ แต่อยากจะออกกำลังกายต่อ
พี่ไซมอนนะครับจะต้องมาออกกำลังกายนะครับด้วยเครื่อง Alter G รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตัวเริ่มลอยแล้วฮะ ขามันเริ่มลอยแล้วฮะ